สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 1-15 กรกฎาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya 59เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวราศีพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกกันก่อนนะครับ โดยจะมีดาวพุธแล้วก็ดาวเกตสุริยาตมีการโคจรยกย้ายราศีโดยดาวพุธนะครับจะโคจรเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วส่วนดาวเกตสุริยาตจะโคจรนะครับในช่วงประมาณ14กรกฎาคมเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข3นะครับจะเป็นดาวอังคารที่ไปอยู่ในราศีสิงห์เป็นภพเรือนกัมมะ กัมมะเนี่ยนะครับหมายถึงการกระทำใช่ไหมแล้วก็ดาวอังคารจะได้ตำแหน่งเป็นดาวยงยศด้วยเช่นกัน อิทธิพลของชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมการผลักดันการแบบเหมือนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะดาวตำแหน่งของคุณได้ตำแหน่งเป็นดาวยงยศด้วยก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามีความรู้สึกในเรื่องของการมี power มี energy ค่อนข้างสูงเพราะว่าอะไรครับเพราะดาวอังคารไปอยู่ในเรือนอาทิตย์นะครับอาทิตย์คือเป็นโซล่าใช่ไหมครับเป็นแสงสว่างเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นเนี่ยอังคารถึงมีพละกำลังขึ้นมาและมีดาวเกตสุริยาตกลุ่มเข้าไปอีกนะครับร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่มิตรกันแต่อยากจะบอกว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกคิดหรือตัดสินใจหรือทำอะไรต้องระมัดระวังเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวยงยศเนี่ยหมายความว่าเราอาจจะเอาความรู้สึกในเรื่องของการมีบรรทัดฐานในเรื่องของตัวเราเองมากขึ้นเราจะมีความรู้สึกที่มีอีโก้มากขึ้นรักเกียรติรักศักดิ์ศรีมากขึ้นใครมาพูดมา อะไรแบบเหยียบหยามเราเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ยอมแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะแล้วก็พลังงาน energy มาเต็มอยากจะบอกชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับว่าต้องระมัดระวังมากๆเลยยิ่งมีดาวเสาร์เนี่ยนะครับเล็งไปที่ดาวอังคารของตัวคุณเองชาวพิจิกจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดการกระทำคิดอะไรทำอะไรควรจะต้องแบบเหมือนกับไตร่ตรองให้ดีก่อนคิดให้ดีก่อนแล้วก็พยายามนึกถึงใจเขาใจเรามากๆอะเนาะแล้วก็พยายามอย่าตัดสินอะไรมากจนเกินไปด้วยนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเราอาจจะมีความรู้สึกที่เรา รักเกียรติรักศักดิ์ศรีมากเกินไปเราก็อาจจะทำให้เราตัดสินคนอื่นว่ามาแบบไม่ดีแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมไม่ได้ว่าเนาะแค่บอกว่าต้องระวังเท่านั้นเองนะครับอิทธิพลของดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งกรรมะแปลว่าการกระทำแปลว่าคิดสิ่งไหนทำอะไรเนี่ยอย่าร้อนอกร้อนใจเกินไปค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งแล้วก็ไม่ต้องเหมือนกับใช้อารมณ์จนเกินไปเพราะว่าคุณอาจจะใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะแน่นอนเพราะว่าอังคารเนี่ยนะครับมากุมกับดาวเกตแล้วเล็งไปที่ดาวเสาร์มันคือความกดดันความรู้สึกที่มันแบบว่าแบบนี้ไม่ได้ก็จะเอาแบบนั้นแบบนั้นไม่ได้ก็จะเอาแบบเนี้ยนะครับมันพยายามเหมือนกับว่าเราพยายามทุกอย่างอะนะแล้วก็ทั้งได้บ้างไม่ได้บ้างก็รู้สึกหงุดหงิดกวนใจรู้สึกเหมือนไม่ได้สบอารมณ์กับความรู้สึกในเรื่องของการกระทำนี่คือสิ่งที่บอกว่าตัวคุณเองนะครับคิดอะไรทำอะไรถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จก็อย่าเพิ่งเฟลอย่าเพิ่งนอยเพราะว่าอะไรครับการกระทำเนี่ยคุณไปอยู่ในเรือนการกระทำและดาวแห่งการกระทำเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะแถมมีราชาโชคด้วยแปลว่าคุณทำอะไรแบบตรงๆมันจะไม่ได้ผลคุณต้องพยายามพลิกแพลงสถานการณ์ต้องมีการปรับรูปแบบต้องมีการเทรนรูปแบบมีการ transformation ต่างๆต้องใช้การติดต่อการสื่อสารการประชาสัมพันธ์สิ่งต่างๆมันถึงจะประสบความสำเร็จเห็นไหมครับดวงดาวเขาบอกแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเรายิ่งคิดยิ่งทำยิ่งตัดสินใจยิ่งกดดัน ตัวเองคนเดียวทุกอย่างมันก็จะเกิดปัญหาเป็นลูกโซ่แล้วก็ไม่จบไม่สิ้นอาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันอะไรแบบนี้ได้เช่นกันอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังแต่ก็ยังมีเพื่อนคู่คิดคู่การกระทำยังมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนก็อีกเรื่องนะครับแบบนี้เป็นต้นที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินสำหรับชาวพิจิกกันบ้างการเงินของชาวพิจิกคือราศีธนูครองด้วยดาว ธนูใช่ไหมครับเป็นพระฤหัสบดีเนาะได้โคจรไปอยู่ในเรือนอลิ จริงๆก็พระฤหัสบดีเนี่ยไปตกเรือนอลิแต่เป็นราชาโชคร่วมกลุ่มกับดาวราหูอีกก็ไม่เป็นไรนะครับจริงๆผมกลับมองว่ามันก็ยังพอไปได้อยู่นะแต่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความเสี่ยงหรือในเรื่องของการมีปัญหากับบุตรบริวารนิดนึงบางทีเรากับบุตรบริวารอาจจะไปมีปัญหาใจกันหรืออาจจะเป็นต้องระมัดระวังในเรื่องของการค้าการลงทุนคือการค้าการลงทุนน่ะมันยังพอไปได้แต่เรื่องบุตรเรื่องบริวารที่เราอาจจะแบบ บุคลากรที่ช่วยเหลือในเรื่องของการค้าของเราเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะการเงินเนี่ยยังถือว่า พอไปในทิศทางที่ดีได้แต่เราอาจจะมีแนวโน้มของการที่ต้อง กู้เงินนะครับหรืออาจจะติดขัด นะครับในเรื่องของการเงินได้บ้างอันนี้สำหรับชาวพิจิกก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่มักจะได้ในเรื่องของโชคลาภสิ่งต่างๆกับเรื่องของงานแก้ไขงานอาสาหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ พูดง่ายๆคือใครเป็นนายหน้าขายที่ดินขายบ้านขายรถอะไรเงี้ยจะได้ดีเป็นพิเศษนะครับอะไรประมาณนี้หรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องการ ช่างงานบริการอะไรแบบนี้ก็มักจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีหรืองานประจำอย่างเงี้ยก็ดีอยู่แล้วแต่ใครทำงานลงทุนนะครับการค้าการลงทุนอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะอาจจะมีความเสี่ยง safe safe ไว้ก็ดีนะครับเพราะพฤหัสบดีกับราหูเนี่ยอย่าสุดโต่งในทางใดทางหนึ่งนะพฤหัสบดีกับราหูถ้าสุดโต่งเกินไปถ้าคุณหาระยะกึ่งกลางไม่ได้เนี่ยบางทีแล้วอ่ะปัญหาอุปสรรคอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะได้เสีย ได้บ้างเสียบ้างอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจการคิดการกระทำหลายๆส่วนที่ต้องกลั่นกรองหรือต้องพิเคราะห์พิจารณาต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงต้องแก้ไขก่อนคุณถึงจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีนะครับส่วนการเงินก็ safe safe ทำ Money Management ไว้ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้กระทบต่อในเรื่องของสิ่งต่างๆเลยการทำ Money Management เป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคนี้เพราะว่าอะไรครับยุคนี้อ่ะเราอ่ะเป็นคนที่หลายคนเนาะ พ่ายแพ้ต่อความอยากเราก็รู้สึกอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นเยอะนะครับเห็นคนอื่นมีก็อยากมีเหมือนคนอื่นอยากเห็นคนอื่นได้ก็อยากได้เหมือนคนอื่นก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ กู้เกินตัวบางคนน่ะต้องถึงไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อนะครับแบบนั้นเป็นต้นถามว่าแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะมันไม่ผิดหรอกแต่มันเดือดร้อนตัวเองนะครับสิ่งที่ผิดคือมันเดือดร้อนตัวเองนะเราก็คิดว่าตัวเองไม่มีความสุขก็คิดว่าตัวเองอ่ะมีไม่เหมือนคนอื่นดีไม่เท่าคนอื่นอะไรแบบนั้นเป็นต้นนะครับหลายคนเนี่ยค่อนข้างติดในเรื่องของการเสพโซเชียลอะไรแบบนี้นะครับเห็นคนอื่นมีบ้านเราก็อยากมีบ้านเห็นคนอื่นมีโทรศัพท์มี iPhone ก็อยากได้ iPhone เหมือนคนอื่นอะไรแบบนี้ทั้งที่จำจริงโทรศัพท์ก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนั่นแหละแต่เราก็ไปยึดติดว่าต้องแบรนด์เนมเท่านั้นต้องแบบนั้นแบบนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะผมเห็นนะครับคืออันนี้ไม่ได้ว่าหรือไม่ได้เหยียดไม่ได้บูลลี่นะครับแต่หมายความว่าคือเท่าที่เห็นเนี่ยคือคนที่ทำงานประจำเนี่ยอาจจะอยู่กับคนส่วนรวมเยอะนะครับมักจะมีการแบบ ชิงดีชิงเด่นกันนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับเราก็อาจจะอยากมีเหมือนคนอื่นเพราะเห็นคนอื่นมีเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่มีเราก็รู้สึกว่าเราก็คงจะ คือจริงๆอ่ะเราอาจจะไม่ได้อยากมีเพื่อสนองนีดตัวเองแต่อยากมีเพื่อที่เราอยากจะรู้สึกว่าเราเท่าเทียมกับคนอื่นอะไรแบบนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าดาวปุตตะไปอยู่ในเรือนอลินะครับปุตตะคือความรู้สึกความชอบความรู้สึกความใคร่ความอยากความมีไปอยู่ในเรือนอลิมันแปลว่าเราจะรู้สึกว่าเราอยากมีอะไรเหมือนคนอื่นเขาแต่มันก็ต้อง แลกมากับสิ่งที่เราต้องจ่ายแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปก็เอาประมาณนี้แล้วกันลงทุนก็ระมัดระวังนะครับ save ไว้เพราะมันอาจจะได้ครึ่งเสียครึ่งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงกับการใช้เงินแล้วก็บริหารจัดการเรื่องการเงินก็ยังจะพอไปในทิศทางที่ดีได้ยังพอหมุนเงินได้นะครับถ้าเราแบบไม่ทำอะไรเกินตัวนะครับไม่สุดโต่งไปทางแบบ ทางทุกอย่างเลยเนาะเราต้องเผื่อเก็บไว้บ้างแล้วจะทำให้คุณนั้นมีการเงินที่ประสบความสำเร็จได้ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การงานอิทธิพลการงานนะครับอย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในเรือนการงานและดาวการงานเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งเป็นมรณะและเป็นราชาโชคด้วยแสดงว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกหลายคนอาจจะมีโอกาสของการปรับโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงหรือ ออกนะครับจากงานแล้วไปเริ่มงานใหม่ อะไรแบบนี้เป็นต้นแต่โชคดีนะว่าดาวการงานนั้นเป็นราชาโชคด้วยแปลว่า คุณอาจจะมีโอกาสที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการงานแล้วอาจจะได้ที่ใหม่ที่ดีก็ได้นะเพราะเป็นราชาโชคนะครับแปลว่ามีเสน่ห์แปลว่าไปแบบเปลี่ยนงานแล้วมันก็มีโอกาสที่จะมีคนอื่นมารับงานรับเราเข้าไปทำงานอะไรแบบนี้เป็นต้นมีการติดต่อมีการสื่อสารมีการดิวกันประสบความสำเร็จใครมีเจ้านายต่างถิ่นต่างแดนจะประสบความสำเร็จดีหรือใครรับเข้าส่งออกประสบความสำเร็จมากมายนะครับดีนะรับเข้าส่งออกค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า ปีนี้การส่งออกค่อนข้างแย่ในภาพรวมของประเทศแต่ภาพรวมของดวงบุคคลกับดีนะครับในสำหรับหลายๆคนอาจจะแบบก็อาจจะเพราะว่าไม่มีการแข่งขันกันสูงไงก็เลยอาจจะทำให้เราแบบมีการแข่งขันทำให้เราแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเราผูกขาดได้อะเพราะเราทำแล้วเราได้คนอื่นเขาทำแล้วมันไม่ได้เหมือนเราไงอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะมันก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีกับในเรื่องการงานการงานเนี่ยอาจจะได้ดีบางคนอาจจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลนะครับมีเจ้านายต่างประเทศคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเพราะเป็นตำแหน่งราชาโชคก็เลยได้รับความนิยมชมชอบกับเจ้านายต่างถิ่นนะครับผมเคยเห็น เพื่อนนะครับทำงานกับ บริษัทต่างชาติมีทั้งคือเจ้านายเนี่ยเป็นคนต่างชาติแต่ว่ามีเจ้านายอีกคนนึงเป็นคนไทยคนไทยเนี่ยมักจะดิสคนไทยด้วยกันไม่ค่อยชอบนะครับไม่ใช่พรรคไม่ใช่พวกอะไรแบบเนี้ยแต่ ชาวต่างชาติกับ ขนาดเขาไม่ค่อยได้อยู่นะแต่เขาให้การ ยอมรับให้แบบให้เกียรตินะครับแล้วก็เสนอให้ตัวเราให้ตัวของเพื่อนเนี่ยนะครับ ขึ้นตำแหน่งตลอดเลยอะไรแบบนี้เหมือนเขาอะไม่ค่อยเห็นแต่เขาให้ความสำคัญนะครับเพราะเขาเอาความเก่ง ถูกไหมเอาความเก่งเอาความแบบขยันน่ะเพราะเขาขยันมากเก่งด้วยนะครับอะไรแบบนี้เขาไม่ได้เอาแต่ตัวเองเขาเอาลูกน้องด้วยเขาก็เลยรู้สึกว่าเป็นที่รักใคร่เนาะเขาก็เลยเห็นเข้าตากรรมการต่างประเทศอะไรแบบนี้เขาก็ให้สนับสนุนส่งเสริมที่ดีเห็นไหมครับนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นราชาโชคนั่นเองเนาะอยู่ในเรือนมรณะก็คือการเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะ ได้งานที่มันเป็นแบบ ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะครับสำหรับชาวพิจิกที่เรามาดูนะครับในส่วนสุดท้ายคือความรักความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกก็คือราศีพฤษภครองด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะเป็น ร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวของคุณด้วยเป็นคู่ มิตรใช่ไหมครับแต่มีดาวเสาร์เล็งไปด้วยนะอันนี้ชาวพิจิกต้องระมัดระวังมากๆเลยความรักความสัมพันธ์ตอนดีก็ดีใจหายตอนแย่ก็ พูดกันไม่รู้เรื่องเลยแหละนะครับทะเลาะกันเยอะนะมีโอกาสแตกหักกันไปมีโอกาสเครียดกดดันมีปัญหากันเกิดขึ้น แต่อย่าโทษดวง เพราะดวงเขาเตือนแล้วแต่ตัวเรายังทำ นั้นเราจะโทษใครอะโทษตัวเราเองดีกว่าไหมเพราะอะไรครับเพราะเรารู้แล้วว่าโอเคดวงเราบอกว่าโอเคเรามีโอกาสจะทะเลาะกันอยากจะมีปัญหามีความรู้สึกที่มัน ไม่เข้าใจกันพูดกันไปคนละทิศคนละทางนะครับอะไรแบบนี้เราก็ต้องพยายามปรับแล้วพยายามที่จะต้องหลีกเลี่ยงการปะทะหรือถ้าเป็นไปได้อย่าพุ่งพูด อะไรกันมากมายในช่วงนี้นะครับเพลาๆเบาๆกันไปก่อนเนาะอะไรแบบนี้ดูสถานการณ์ไปก่อนเพราะจังหวะนี้มันไม่ใช่จังหวะที่เราจะมาพูดกันเพราะถ้าพูดกันผิดหูพูดกันทะเลาะกันบอกเลยว่ามีโอกาสจบเลิกลากันสูงมากๆหลายคนนะครับจะมาบอกว่า ไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันแล้วครับนะครับประมาณนี้แน่นอนนะอันนี้ต้องระมัดระวังหลายๆคนมากๆเลยเพราะว่า อารมณ์ความรู้สึกเราไม่หยุดนิ่งและยิ่งมีอีโก้ด้วยนะครับมีความเป็น ตัวตนทั้งที่ตามจริงอังคารเนี่ยนะครับไม่ใช่ดาวตัวตนไม่ใช่ดาวอีโก้นะแต่เราจะมีอีโก้เพราะไปอยู่ในเรือนอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยหมายถึงอีโก้ดังนั้นเนี่ยหมายถึงตัวตนดาวอังคารจึงได้ตำแหน่งเป็นดาวยงยศ ดาวยงยศแปลว่าอะไร ดาวยงยศแปลว่า ยิ่งเป็นดาวอังคารเป็นดาวยงยศเนี่ยจะบอกว่าเป็นดาวที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเกณฑ์พิเศษนะเนาะดาวยงยศจะได้ดีนะครับได้ในเรื่องของความมีศักดิ์มีสี แต่ข้อเสียคือจะถือศักดิ์ถือสีมากเกินไปอ่ะนะครับปกป้องโปรเทคตัวเองมากเกินไปใครหยามไม่ได้ใครพูดไม่ได้ใครแตะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหามีอุปสรรคทันทีเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเป็นในเรื่องของการทำงานเรื่องของครอบครัวอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะมีอีโก้เข้ามาผสมหรือความเป็น ตัวของตัวเองมากจนเกินไปอัตตาอีโก้ตัวตนก็มาเต็มนะครับดาวยงยศตรงนี้คือ ถ้าจำไม่ผิดนะครับดาวยงยศตรงนี้เขาน่าจะเรียกตำแหน่งว่า ตำแหน่ง ที่มันหมายถึงว่าศักดิ์ศรีอะนะครับประมาณนั้นนั่นแหละเราก็จะถือศักดิ์ถือศรีมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยทั้งที่แต่ก่อนเราก็ไม่เป็นแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราแบบมีอีโก้มากขึ้นมีความเป็นแบบรักเกียรติรักศักดิ์ศรีตัวเองมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยก็เลยมีปัญหากับคู่ครองคนรักได้เยอะขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังแหละเรื่องการ ขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็เรื่องของความกดดันกับคนในบ้านกับคู่ครองคนรักด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเช่นกันสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ